ตอนนี้ก็เกม Vampire Survivor นะครับ ก็ได้อัปเดตเวอร์ชันแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้าจุดหนึ่ง นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า แพทนี้จะมีอะไรปลดล็อกบ้างนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มี achievement เพิ่มขึ้นมา สี่ อย่างนะครับ ให้เราปลดล็อกเนาะ โอเค อันนี้ปลดล็อก Hyper Boss Lash อ่า อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ แผนที่ใหม่นะครับ ไม่ก็อาจจะเป็นโหมดใหม่เนาะ เป็น Hyper Boss ก็ดูจากชื่อเราก็น่าจะเกี่ยวกับการสู้บอสนะครับ โอเค วิธีการปลดล็อกก็คือจะต้องเล่น Hyper Mode นะครับ ให้ครบ ห้า ด่านเนาะ โอเค อ่า มี Arcana สองใบนะครับ ใบที่หนึ่ง จิมมินี่ ให้เล่นปักนาร่าเลเวล เก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ใบที่สอง Twilight Requiem ให้เล่นโดมาริโอนะครับ ให้ได้เลเวล เก้าสิบเก้า แล้วก็ Achievement สุดท้ายนะครับ ปลดล็อกสคริปต์ให้ เอ่อ เล่นด่าน Boss Lash ให้ได้ สิบห้า นาทีนะครับ แล้ว patch นี้ก็มีตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งสามารถปลดล็อกโดยการที่เราจะต้องไปเล่นด่านใหม่นะครับ โดยที่จะต้องใช้อาวุธเพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับ โอเค ส่วนวิธีเล่นนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ เอ่อ เอาตัวเดสนะครับ ไม่ก็พวกเรดาร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผม ผมคิดว่ามันเป็นตัวที่ เอ่อ damage ค่อนข้างแรงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยเนาะ ตอนนี้ผมจะเลือกตัวเรดาร์ไปนะครับ โอเค แล้วก็มาที่ด่าน Boss Lash นะครับ ด่านนี้ปลดล็อกโดยการที่เราจะต้องเล่น Hyper Mode นะครับ ให้ครบ ห้า ด่านนะครับ เนี่ย ด่านที่ หนึ่ง ถึงด่านที่ ห้า นะครับ ก็เล่น Hyper Mode ให้ครบนะครับ ก็จะสามารถปลดล็อกด่าน Boss Lash ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย ส่วน Arcana นะครับ ตอนนี้ผมก็มี Arcana ใหม่ละ แต่ว่าตอนนี้เราจะยังไม่ใช้ตัว Arcana ใหม่นะครับ ก็คิดว่าเราน่าจะต้องเลือก Arcana ที่มันทำ damage ถ้าสมมติว่าใครที่เล่นตัวเดสเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ใช้ตัว Slash นะครับ ส่วนอันนี้ผมเอาเรดาร์มาใช่ป่ะ ผมก็อาจจะมาใช้ตัว Arcana ที่ อืม เอาตัวเด้งดีกว่านะ ผมคิดว่าตัวเด้งน่าจะโอเคนะครับ ไม่ก็ตัวนี้ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ก็จะเพิ่ม เอ่อ ตัว เอ่อ amount นะครับ เพิ่มขึ้นมาสามเนาะ สำหรับอาวุธ ไอ้คาถาเวทที่มัน อีโว แล้วนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวจะขอแนะนำตัว อาคาน่าใหม่เลยนะครับ โอเค ใบแรกนะครับ เอ่อ list weapon come with a counterpart นะครับ ก็อาวุธที่อยู่ใน list ข้างล่างนะครับ ก็จะมีขนาดเพิ่มขึ้นมาคูณสองนะครับ เช่นปืนนะครับ จากตอนแรกยิงสี่ลูกเนาะ มันก็จะยิงออกมาแปดลูกนะครับ ส่วนใบที่สองนะครับ list weapon projectile generate explosion ก็คือไอ้พวกอาวุธที่ list อยู่ข้างล่างเนี่ยครับ พอก่อนที่มันจะหายไปอะครับ มันจะระเบิดได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเล่นกันเลย ครับ ก็ตอนนี้ผมก็กดตัว Hurry Mode ไปด้วยเนาะ เพราะว่าจากเวลา สิบห้า นาทีเนี่ย มันก็จะเหลือแค่ประมาณ เจ็ด นาทีครึ่งนะครับ ก็จะสามารถทำให้เราจบด่านนี้ได้ไวขึ้นนะครับ ส่วนทำไมถึงเลือกใช้เรดาร์ก็เลือกเพราะว่าอาวุธนะครับ เพราะว่าอาวุธมันตีค่อนข้างแรงเนาะ แล้วก็เอ่อเป้าหมายหลักของด่านนี้ก็คือเราจะต้องฆ่าบอสใช่ป่ะ เออ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราแบบเลือกอาวุธอันนี้มาอย่างเงี้ย มันจะเป็นอาวุธที่เขาเรียกว่าอะไรอะ โจมตีเป้าเดียวได้ค่อนข้างแรงนะครับ โอเค ก็ตามนี้แหละครับ แล้วพอเพื่อนๆเนี่ยเล่นจบด่านนะครับ โดยใช้อาวุธเพียงอย่างเดียวเนาะ ตอนสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีเสียงเพลงดังขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปดูตัวละครใหม่กันเลยนะครับ อ่า มาแล้ว Gyorunton นะครับ ตัวนี้ใช้เงินในการปลดล็อกค่อนข้างเยอะนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่า ตัวนี้ก็มีอาวุธเป็นอาวุธใหม่นะครับ เป็นรูปวงแหวนเนาะ โอเค แล้วก็ความสามารถของตัวนี้ก็คือจะบวก curse ทุกๆเลเวลนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆเลเวล Can find evolution in any treasure แล้วก็เวลาเราเก็บ เอ่อ กล่องนะครับ เราก็จะได้ เอ่อ อาวุธที่มัน evo เนาะ ถ้าผมคิดไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวผมขอไปลองเล่นก่อนเนาะ ครับ แล้วเท่าที่ผมได้ไปลองเล่นมานะครับ ก็ เอ่อ ตัวละครตัวเนี้ย คือมันจะบวก curse หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆหนึ่งเลเวลใช่ป่ะ แล้วนี่ผมก็ไปลองเก็บตัวกะโหลกสีม่วงนะครับ แล้วก็ตัวลูกศรแดงแล้วก็แหวนทองเนาะ สรุปว่าค่อนข้างเล่นได้ค่อนข้างฝืดมากๆนะครับ เพราะว่า curse มันเยอะมากเนาะ ผมว่าน่าจะเกินแบบหลายหลายร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ เพราะว่าผมมีตัว power up up อยู่ด้วยใช่ป่ะ เออ ก็สรุปนะครับว่าอาวุธ เอาเรื่องอาวุธอันใหม่ก่อนของตัวละครเนี้ย ก็คืออาวุธตัวใหม่นะครับ จะเป็นวงแหวน แล้วก็สามารถอัพได้ขั้น มันจะมีอยู่สามขั้นนะครับ ขั้นหนึ่งก็จะมีหกเลเวลเนาะ ถ้าเราอัพครบหกครั้งปุ๊บ เก็บกล่องเราจะได้ Evo ขั้นสองครับ แล้วก็ต้องอัพอีกหกทีนะครับ เก็บกล่องอีกทีก็จะ Evo อีกหนึ่งรอบนะครับ เป็นรอบที่สามเนาะ เออ แล้วก็สามารถไอ้รอบที่สามเนี่ยสามารถได้อัพได้อีกหกครั้งนะครับ ก็เป็นอาวุธที่ แรกๆก็ดูเหมือนไม่ค่อยแรงครับ แต่ก็อัพไปเรื่อยๆก็ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ส่วนวิธีการเล่นนะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้เก็บพวกกะโหลกม่วงหรือของที่มันจะเพิ่ม curse นะครับ เพราะว่ามอนมันจะเก่งขึ้นเนาะ ก็แนะนำว่า เอ่อให้เราหาอาวุธใช้แบบสัก ไม่ไม่ต้องหลายชนิดมากนะครับ แล้วก็พยายามอย่าเก็บพวกของที่มันเพิ่ม curse เนาะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้เลือก Arcana ของ patch ที่แล้วที่ เอ่อเวลาเราเก็บอะครับ เวลาเรา evo ของหมดแล้วเนี่ย เวลาเรา มันจะมี Arcana ใบหนึ่งที่เวลาเราเก็บเพชร อี เอ็กซ์ พี อะครับ มันจะไปทำ damage ใส่ศัตรูเนาะ ผมก็แนะนำให้ใช้คู่กับ Arcana ตัวนั้นนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นสรุปสั้นๆนะครับสำหรับแพทใหม่ ศูนย์จุดเก้าจุดหนึ่ง นะครับ ว่ามีตอนนี้ก็มี Arcana มาสองใบเนาะ แล้วก็มีเพิ่มสคริปต์มาหนึ่งทีนะครับ มีด่านใหม่ แล้วก็ตอนนี้มีตัวละคร เพิ่มขึ้นมาใหม่หนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าอาจจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกสักสองตัวเนาะ ถ้าถ้าแบบดูจากทางที่ผู้พัฒนาเขาเหมือนแบบปล่อยข้อความหลุดๆออกมานะครับ ก็คิดว่า เอ่อน่าจะมีแพทย่อยที่เพิ่มตัวละครเข้ามานะครับ หรือว่าเป็น เอ่ออะไรที่จริงๆอาจจะมีเพิ่มเข้ามาแล้ว แต่ว่ายังไม่มีใครแบบหาเจอเนาะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับ คลิปวันนี้ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็รบกวนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็สามารถ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ปรึกษากันได้นะครับ หรือว่าถ้าใครมีอะไรอยากแชร์เนี่ยก็มาพูดคุยกันได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย